ธรรมสวัสดีนักเรียนครับ วันนี้ก็พบกันนะ เป็นวันอังคารที่ 8 นะครับ เป็นวันอังคารที่ 8 นะ ครูขออนุญาตถอดแมสนะ เพราะครูอยู่ระยะห่างนะ เอานักเรียนมาดูที่เราทำการบ้านกันไว้แล้ว ครูบอกให้เธอต้องทำการบ้านส่งนะครับ ก่อนสอบ นักเรียนดูหน้า190หน้า190นะ เขาบอกว่าวงกลมล้อมรอบหน้าทศนิยมที่เท่ากับทศนิยมที่กำหนดให้ ให้วงกลมล้อมรอบทศนิยมที่เท่ากับทศนิยมที่กำหนดให้ ข้อ1เนี่ยเขากำหนดว่า 0.2 เพราะฉะนั้นช้อยไหนจะเท่ากับ 0.2 คำตอบก็คือช้อยขอไข่นั่นเอง เท่ากับ 0.20 0.2 กับ 0.20 เนี่ยเท่ากัน ต่อมาข้อ 2 0.7 ก็ไปเท่ากับ 0.70 นั่นเอง เพราะฉะนั้นมันคือทศนิยม 1 ตำแหน่งกับ 2 ตำแหน่ง แต่ตำแหน่งที่ 2 เนี่ยมันเป็นเลข 0 เพราะนั้นถือว่าเท่ากับทศนิยมตำแหน่งเดียวนั่นเองนะ เพราะตำแหน่งที่ 2 มันเป็น 0 แต่ตำแหน่งที่ 1 เนี่ยมันคือ 0.7 เท่ากัน เพราะนั้นตำแหน่งที่ 2 เนี่ยมันเป็นเลข 0 เพราะฉะนั้นมันก็เลยเท่ากันครับ เพราะ0ไม่มีค่าในที่นี้นะครับ อ้าว ลองอีกสัก2 3 ถึงข้อ 5 นะ ข้อ 3 0.85 มันจะไปเท่ากับคอควายครับ 0.850 นั่นเอง ข้อที่ 4 0.56 มันก็ไปเท่ากับกอไก่นั่นเอง ก็คือ 0.560 ข้อ 5 0.91 0.910 มันก็ไปเท่ากับคอควาย ก็คือ 0.91 นั่นเอง ที่เหลือนักเรียนทำเองนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวครูจะให้คะแนนด้วย ต่อไปมาถึงข้อ 3 เราก็เขียน 0.5 แล้วก็บอกให้เขียนทศนิยมที่เท่ากัน เพราะฉะนั้นเธอก็เขียนเป็นว่าตำแหน่งที่ 2 เนี่ยเติม 0 เข้าไปตัวหนึ่งมันเท่ากับทศนิยมตำแหน่งเดียว ตำแหน่งที่ 1 นะ 0.5 มันคือทศนิยม 1 ตำแหน่ง แต่ 0.50 มัน 2 ตำแหน่งก็จริง แต่ตำแหน่งที่ 2 เนี่ยมันเป็นเลข 0 มันก็เท่ากับ 0.5 นั่นเอง โอเคนะ ที่เหลือไปทำเองนะครับ ต่อไปเรามาทบทวนอีกทีหนึ่งก็คือหน้า 191 35.7 นะครับ 35.7 เนี่ยเราจะสังเกตว่าเลข3เนี่ยอยู่หลัก10นะ เลข3อยู่หลัก10เลข5อยู่หลักหน่วย เลข7อยู่หลักส่วน10หรือหลัก 0.7 นั่นเอง หลักส่วน10ก็คือหลัก 0.1 หลักส่วนร้อยก็คือหลัก1ส่วนร้อยหรือ 0.01 นั่นเอง หลักส่วนพันก็คือหลัก 0.001 นั่นเอง นะอ้าวที่เหลือนักเรียนก็ถ้าไม่เข้าใจนักเรียนก็ดูตัวอย่างตรงนี้นะอ้าวต่อไปมานี่เลยครับมาหน้า192เลย 38.7 38.7 เนี่ย เขาขีดเส้นใต้เลข7เลข7เนี่ยมันเป็นหลักส่วน10นักเรียนก็เขียนว่าเป็นหลักส่วน10ค่าประจำหลักของมันก็คือ 0.1 เพราะฉะนั้นเลข7ตัวนี้จึงมีค่า 0.7 นั่นเองบรรทัด ล็อกสุดท้ายตอบว่าค่าของตัวเลขก็คือ 0.7 นั่นเอง ต่อมามาถึงข้อ 2 9.345 เขาขีดเส้นใต้เลข 5 ซึ่งอยู่ในหลักทศนิยมตำแหน่งที่ 3 นะ นับจากจุดไปเนี่ยเป็นตัวที่ 3 เรียกว่าตำแหน่งที่ 3 มันคือหลักส่วนพันครับ ค่าประจำหลักมันก็คือ 0.001 0.001 หรือค่าเลขโดดของเลข 5 ตัวนี้ก็คือ 0.005 นั่นเอง ต่อไป 200.08 เขาขีดเส้นใต้เลข 8 เลข 8 เนี่ยจะอยู่ตำแหน่งที่ 2 ก็คือหลักส่วนร้อย นักเรียนเขียนว่าหลักส่วนร้อย มันก็คือมีค่าประจำหลักก็คือ 0.01 เลขโดดเลขนี้ก็จะกลายเป็น 0.08 นั่นเอง ต่อไป 46.931 1 ตัวนี้อยู่ในหลักส่วนตำแหน่งที่ 3 เรียกว่าหลักส่วนพัน ตำแหน่งที่ 3 เรียกว่าหลักส่วนพันนะ หลักส่วนพันนี้ก็จะมี อยู่ค่าประจำหลักก็คือ 0.001 0.001 หรือค่าเลขโดดก็จะเป็นเลข 1 ก็จะกลายเป็นเท่ากับ 0.001 นั่นเอง 0.001 นั่นเอง ต่อไปหลักข้อต่อไป 375.24 เขาขีดเส้นใต้เลข 2 เลข 2 เนี่ยคือหลักส่วน 10 ทศนิยมตำแหน่งที่ 1 นั่นเอง มีค่าประจำหลักก็คือ 0.1 หรือ 0 ค่าของตัวเลข 2 ตัวนี้ก็คือ 0.2 นั่นเอง ต่อไปมาถึง 1,234.805 เขาขีดเส้นใต้เลข 0 0 เนี่ยอยู่ในหลักส่วนร้อยครับ ส่วนร้อย ค่าประจำหลักของมันก็คือ 0.01 ตัวเลข 0 ตัวนี้มีค่าประจำเลขโดดเลขนี้ก็คือ 0 นั่นเอง เพราะ 0 ไม่มีค่านะ เป็นเลขตอบ 0 อย่างเดียวครับ ต่อมามาถึงเขาขีดเส้นใต้ข้อต่อไปเลข 6 6 ตัวแรกคือหลักส่วน 10 ครับทศนิยมตำแหน่งที่ 1 หลักส่วน 10 มีค่าประจำหลักก็คือ 0.1 เพราะนั้นเลข 6 ตัวนี้มีค่า 0.6 ต่อไปเลข 5 ขีดเส้นใต้เลข 5 ซึ่งอยู่ในหลักส่วนร้อย หลักส่วนร้อย มีค่าประจำหลักก็คือ 0.01 เลข 5 ตัวนี้จะมีค่า 0.05 นั่นเอง ต่อไปข้อสุดท้ายแล้ว 9.9100 0 ตัวที่เขาขีดเส้นใต้อยู่ในหลักส่วนพัน หลักส่วนพันมีค่าเท่ากับ 0.001 ค่าประจำค่าของตัวเลข 0 นี้ก็มีค่าเท่ากับ 0 นั่นเอง ต่อไปเขาบอกว่าหน้า 192 ข้อที่ 2 เขากระจายเลขออกมาให้เราเขียนเป็นเลข นั่นก็คือ 500 ก็ 5 อยู่หลักร้อย 3 อยู่หลัก 10 2 อยู่หลักหน่วย ทศนิยมตำแหน่งที่ 1 ก็คือส่วน 10 ก็คือ 6 ส่วนร้อยก็คือเลข 8 ส่วนอีก 1 อีกตัวหนึ่งก็คือทศนิยมตำแหน่งที่ 3 เลข 1 สรุปแล้วข้อนี้ตอบ 532.681 นั่นเอง 532.681 นั่นเอง ข้ออื่นนักเรียนทำเอาเองนะครับ ข้ออื่นนักเรียนทำเอาเอง ต่อไปหน้า 193 ก็ทำเองได้ อะไรที่หายไปยกตัวอย่างสักข้อหนึ่งอ่ะ ข้อแรกมีเลข 5 แล้ว มีเลข 8 แล้ว หายไปก็คือเลข 3 เลข 3 เนี่ยอยู่ตำแหน่งที่ 2 ทศนิยมตำแหน่งที่ 2 เลข 3 ก็จะกลายเป็น 0.03 นั่นเองครับ 0.03 นั่นเองที่หายไป ต่อมามาถึง ข้อที่2มีเลขมี1ก็คือ10มีเลข9แล้ว ขาดเลข6เลข6อยู่ในตำแหน่งที่1ครับก็คือ 0.6 นั่นเอง เอาอีกข้อหนึ่งข้อ3 425.7 ไอ้จุด7เนี่ยหายไปก็คือ 0.7 นั่นเอง เอาที่เหลือนักเรียนต้องทำเองนะแล้วก็มาส่ง หลังจากนี้ ต่อจากนั้นก็ไปหน้า194เลย อันนี้ก็ไม่ยาก นักเรียนก็ ไอ้ที่เขาเขียนกระจายเราก็ไปเขียนเป็นจำนวน อย่างเช่นเขากระจายว่าเป็น10บวก2บวก 0.3 คำตอบมันก็จะออกมาเป็น 12.3 นั่นเอง 12.3 ข้อ2ก็จะเป็น 74.85 นั่นเอง นะ 74.85 นั่นเอง ต่อไปมาถึง ข้อ3ใหญ่ เขาให้กระจาย เพราะนั้น4ตัวแรกเธอก็เขียนว่าเป็น400อยู่หลักร้อยก็เป็น400บวก0ไม่ต้องเขียนก็ได้ เพราะ0ไม่มีค่าบวก5 5อยู่ในหลักหน่วย ก็บวกทศนิยมตำแหน่งที่1ก็คือ 0.2 นั่นเอง อ้าว ต่อมามาถึงข้อ2 9ตัวแรกคือ90 9ตัวที่2คือ9เฉยๆเพราะนั้น90บวก9ละ ต่อไปบวก 0.5 แล้วก็บวก 0.08 นั่นเอง เอาอีกข้อหนึ่งอ่ะ 81.371 กระจายออกไปก็คือ8ก็คือ80บวก1 1อยู่หลักหน่วยก็เป็น1เฉยๆบวก 0.3 บวก 0.07 0.07 นะแล้วก็บวก 0.001 ที่เหลือทำเองนะครับ เอาละ ต่อไปเป็นการเปรียบเทียบการเรียงลำดับทศนิยมนะเปรียบเทียบการเรียงลำดับทศนิยม ไปหน้า196 196เขาให้มาดูซิว่าใครมากกว่ากันนะถ้าเธอสงสัยเธอก็ดูรูปประกอบได้ที่อยู่ข้างบน เราดูเวลาจะเปรียบเทียบเนี่ย ไอ้ทศนิยมก็คล้ายๆกับ เศษส่วนเหมือนกัน เราต้องดูที่จำนวนเต็มก่อนครับ อย่าง11 11กับ10อย่างเงี้ยเราไม่ต้องไปดูเศษหรอก เพราะ11มันมากกว่าเพราะนั้นตอบได้เลยมากกว่าข้อแรก ต่อไป ทีนี้ถ้าเกิดจำนวนเต็มมันเท่ากันอย่างข้อ2เนี่ย จำนวนเต็มจำนวนแรกก็คือ10จำนวนที่2ก็คือ10เหมือนกันเราต้องดูตัวทศนิยมตำแหน่งที่1ถัดไป ปรากฏว่า ตำแหน่งที่1จำนวนแรกเป็นเลข8จำนวนที่2เป็นเลข9เพราะนั้นดูแค่นี้พอแล้วที่เหลือไม่ต้องดูแล้ว เราดูออกแล้วว่าตัวข้างหน้าน้อยกว่าแล้วครับดูทศนิยมตำแหน่งที่1อย่างเดียวก็ดูออกแล้วว่าตัวข้างหน้าน้อยกว่าครับ นะต่อไปข้อ3 11เท่ากันอีกเราก็ดูทศนิยมตำแหน่งที่1ปรากฏว่าเท่ากันอีกเมื่อเท่ากันต้องไปดูตำแหน่งที่2ครับ ปรากฏว่าตำแหน่งที่2เนี่ยตัวแรก เป็นเลข4ตัวที่2เนี่ยจำนวนที่2เป็นเลข5เพราะนั้นน้อยกว่าครับด้านหน้าน้อยกว่าแล้ว แค่นี้เองครับ ต่อไปข้อ4ข้อ4 47อันนี้ไม่ต้องดูอย่างอื่นเลยดูแค่จำนวนเต็ม47มากกว่า11ตอบมากกว่าครับ ต่อไปข้อ5 47เท่ากัน ต่อไปตำแหน่งที่1ก็เท่ากันตำแหน่งที่2ก็เท่ากันเมื่อเท่ากันดูตำแหน่งที่3ครับ ปรากฏว่าตำแหน่งที่3เนี่ยทางขวามือมากกว่าเพราะนั้นตอบข้างหน้าน้อยกว่าครับ ที่เหลือนักเรียนไปทำเองนะ เพราะว่าครูจะได้ตรวจให้คะแนนได้ ให้นักเรียนทำเองบ้างครูเฉลยบ้างต่อไปหน้า197เลยครับไปอย่างเร็วเลยเพราะว่าเรายังเหลืออีกแค่ วันนี้แล้วก็เหลืออีกสองคลิปเองจะจบแล้ว แล้วเราก็จะสอบกัน วัน สัปดาห์หน้าแล้วครับต่อไปข้อที่2วงทศนิยมที่มากกว่าครับ เราก็ดูอย่างที่ว่าครับดูอย่างที่ครูบอกอะ ดูจำนวนเต็มก่อน จำนวนเต็ม ถ้าเกิดเท่ากันให้ไปดูทศนิยมตำแหน่งที่1ถ้า1เท่ากันอีกไปดูตำแหน่งที่2ถ้า2เท่ากันไปดูถึงตำแหน่งที่3ไปเรื่อยๆเขาจะให้เธอเรียนแค่3ตำแหน่งเองนะเพราะนั้นข้อ1เนี่ย ดูจำนวนเต็มก็รู้แล้ว 9.1 มากที่สุดใช่ไหม ข้อ2เป็น10เท่ากัน ถามว่าไหนมากสุด ก็ปรากฏว่าอันกลางครับทศนิยมตำแหน่งที่1มากกว่าก็ตอบอันกลางครับ 10.5 ครับ มาถึงข้อ3ล่ะ อันไหนมาก25ตัวแรกกับ25ตัวหลัง ปรากฏว่ามันเท่ากันใช่ไหมเราก็ไปดูทศนิยม ตำแหน่งที่1ปรากฏว่าตัวหลังเนี่ย 0.5 ตัวหน้า 0.0 เพราะนั้นตัวหลังมากกว่าครับ ไปวงตัวหลังครับ 25.5 นั่นเองที่เหลือนักเรียนทำเองครับ ต่อไปวงตัวที่น้อยสุดครับวงตัวที่น้อยที่สุด ข้อที่1ก็ตัวที่น้อยที่สุดก็คือจำนวนเต็มมันบอกแล้ว 40.52 น้อยสุดครับ มาข้อ2ล่ะ ข้อ2เนี่ยก็ดูจำนวนเต็ม ก็ออกแล้วก็คือตัวสุดท้าย จำนวนเต็มแค่8เอง นอกนั้นเขามีหลัก10หลักร้อยแต่ว่าตัวสุดท้ายมีแค่หลักหน่วยเพราะนั้นน้อยสุดครับ ข้อ3ล่ะข้อ3จำนวนเต็มเท่ากันก็ไปดูทศนิยมตำแหน่งที่1ปรากฏว่าตำแหน่งที่1เนี่ย มีตำแหน่งเดียวก็คือ 0.9 อันแรกครับน้อยสุดครับอันแรก ที่เหลือทำเอง ต่อไปขีดถูกกับขีดผิด นะเขาบอกว่า 64.52 มากกว่า 6.54 แต่น้อยกว่า 65.42 ถูกต้องครับอย่างนี้เป็นต้นนักเรียนก็ไปทำเองได้ ใส่ถูกใส่ผิดนะ ต่อไป ข้อ 5 เขียนทศนิยมที่มากกว่า 4.7 มา 3 จำนวน อันนี้ทำพร้อมกันเลย เขียนให้มากกว่า 4.7 มา 3 จำนวนเช่น 4.75 เติม 5 ตำแหน่งที่ 2 ลงไปสักตัวก็ได้ 4.8 อย่างนี้ก็มากกว่า 5.7 ตัวที่ 3 5.7 ก็มากกว่า อันนี้ทำพร้อมกันเลยครูช่วยแล้วต่อมาเขียนทศนิยมที่น้อยกว่า 12.5 มา 3 จำนวน ก็ 11.5 ก็น้อยกว่าเขียน 11.5 11 12.05 ก็ได้ 12.05 ก็ได้ 12.005 ก็ได้ นะเขียนมา 3 จำนวน 11.5 12.05 12.005 นะก็ได้ก็ถือว่าน้อยกว่าตำแหน่ง ทศนิยมตำแหน่งที่ 1 นะครับโอเคนะ ต่อไป เรียงลำดับทศนิยมจากน้อยไปมาก จากน้อยไปมาก ข้อที่1นะ แล้วก็ข้อ2เรียงจากมากไปน้อยให้นักเรียนขีดเส้นใต้ ขีดเส้นใต้นะ แล้วก็ ทำตามที่เขากำหนดมา อันนี้ ครูจะทบทวนให้ดูในกระดานนะ ทบทวนให้ดูในกระดานนักเรียนดูในกระดานนะครับ นักเรียนดูนะทบทวนดูในกระดานนะครับ ถ้าเขาบอกว่าอ้าว จากน้อยไปมากนักเรียนดูไงจากน้อยไปมากข้อไหนอ่ะ อ้าวอย่างอันเนี้ยจากน้อยไปมากไหมดูที่เขาช้อยกอ ไอ้6เนี่ยมันเท่ากันใช่ไหม6เท่ากัน ปรากฏว่า ไอ้เนี่ยเมื่อ6เท่ากันก็ไปดูตำแหน่งที่1ปรากฏว่าตำแหน่งที่1เป็นเลข0อันนี้น้อยละน้อยละอ้าวแต่ทีนี้ ไอ้นี่มากขึ้น พอไปถึงตัวนี้น้อยอีกแล้วครับ น้อยอีกแล้ว สรุปแล้วอันเนี้ยไม่ได้เป็นไปตาม มากไปหาน้อยน้อยไปหามากอันนี้เรียกว่าสลับกันมาดูข้อขอนี้ 5.0 น้อย 5.6 มากขึ้น 5.9 เพราะฉะนั้นเนี่ยอันเนี้ยละครับอันเนี้ยละครับ เรียงจากน้อยไปหามากครับเนี่ยอันเนี้ย ดู5ปรากฏเท่ากันเท่ากันดูต่อไปดูตำแหน่งที่1ถ้าตำแหน่งที่1ดูแล้วสำเร็จหมายความว่าไอ้นี้น้อยอันนี้มากขึ้นอันนี้มากขึ้นโอเคถูกต้องจากน้อยไปมาก ทีนี้จากมากไปน้อยล่ะ โจทย์เกิดถามว่าจากมากไปน้อยอันไหนอะจากมากไปน้อยครับ อันนี้ไม่ใช่ละอันนี้มันก็ค่อนข้างมั่วเพราะว่ามันไม่ได้เรียงอันนี้มากที่สุดคือไปอยู่ตรงกลางใช่ไหมอันนี้มากเป็นอันดับ2น้อยจากอันนี้อันนี้น้อยสุด อันนี้ไม่ได้เรียงเลยไม่ได้เรียงไปตามมากไปน้อยน้อยไปมากมันมั่วอันนี้ต่อไปอันไหนมากไปน้อย ดูอันนี้ดิ อันนี้เท่ากันครับ เนี่ย 7.6 7.60 7.600 เนี่ยเท่ากันเลยครับ ถึงแม้จะมีศูนย์มีศูนย์แต่ศูนย์มันอยู่ข้างหลังเนี่ยมันไม่มีความหมายอะไรครับ เพราะฉะนั้นเติมศูนย์มากๆก็ไม่เป็นไรก็เท่ากันอยู่ดี นะเติมศูนย์หลังเลขหลังจุดเนี่ยไม่เป็นไรครับ ค่าไม่เปลี่ยนแปลง นะเติมก็เติมได้แต่ค่าไม่เปลี่ยนแปลง อ่ะทีนี้อันไหนล่ะมากไปหาน้อยอันนี้ดิครับดูนี้ 9.3 9.3 นี่ก็ 9.3 นี่ 32 มากกว่า 31 และ 31 ก็มากกว่า 3 เฉยๆ 3 เฉยๆนี่ก็คือ 9.30 นั่นเอง เพราะฉะนั้นอันนี้ครับจากมากไปหาน้อยครับ ต่อไปอันไหนเท่ากันล่ะอันไหนเท่ากัน มีเท่ากัน อันที่เท่ากันก็คือคอควายนี่ครับ 7.60 7.60 เดี๋ยวก่อน 7.6 เฉยๆอันนี้ 7.60 อันนี้ 7.600 สรุปแล้วเท่ากันครับ นะอันนี้เท่ากัน อันนั้นเพราะนั้นก็ให้นักเรียนดูตามนี้นะครับเพราะนั้นการบ้านนี้ครูก็จะไม่เฉลยหมดแล้วครับให้นักเรียนไปทำเองครูจะได้ตรวจให้คะแนนครับ ครูผ่านไปเลยนะถึง199นักเรียนไปทำเองนะไปเรียงสมัย นะครับ เพราะนั้นคลิปวันนี้ครูก็จะหยุดไว้แค่นี้ก่อนนะ ขอให้นักเรียนไปตั้งใจทำนะ จะมีอีก2คลิปเพื่อ ก่อนที่นักเรียนจะจบนั่นเอง สวัสดีครับ